พามาชมบรรยากาศตามท้องทุ่ง ยามเช้าประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบเก้า แปดโมงเช้า บรรยากาศยามเช้านะคะ ถนนหนทาง บรรยากาศดีมากร่มรื่น หมอกก็ยัง เยอะอยู่ แล้วก็ ชาวบ้านที่เขาปล่อยวัวควายทิ้งไว้ วัวควายก็ จะออกมากินหญ้า วิวตามท้องทุ่ง เอามาให้คนที่ชนบทได้ดูกัน หญ้าเขียวขจี แล้วก็น้ำค้างก็ยังมี เกาะตามยอดหญ้าอยู่ เพราะว่าตอนสายเวลาออกมาจากบ้านอากาศมันจะร้อน เลยอยากจะมาถ่ายคลิปบรรยากาศเช้าๆมาให้เพื่อนๆที่อยู่ในเมืองได้ดูกัน วิวบรรยากาศในชนบท <coughs> ควายก็จะแระเล็มหญ้า มีทั้งวัวมีทั้งควายก็ บรรยากาศก็จะดี เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ร้อนมาก ถ้าร้อนมากก็จะยืนถ่ายคลิปยาก วิวบ้านๆค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองอยากชม พามาชมทุ่ง ทุ่งนา หลังฤดูเก็บเกี่ยวปกติตอนน้ำหลากตรงนี้น้ำก็จะท่วมมาก หญ้าก็จะเขียวขจี ทำให้ อ่า วัวควายที่ชาวบ้านปล่อยไว้ตามธรรมชาติก็ ตื่นมาก็ หาหญ้ากินได้เลย อืม ดีว่าซูม ซูมนิดหน่อย ซูมมากเหมือนภาพจะแตกยังไงก็ไม่รู้ บรรยากาศยามเช้าๆ พามาชมทุ่งนา ดูวัวดูควาย เลาะเล็มหญ้า ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มที่จะมาปลูกบ้าน ใครที่มีที่ดินอยู่ทางนี้ก็จะเริ่มออกมาปลูกบ้านอยู่ ตามริมทุ่ง เพราะว่าในหมู่บ้านก็ ครัวเรือนก็ปลูกเยอะขึ้นก็เริ่มจะแออัด มาดู บรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือ ยามเช้าณวันนี้ที่ ทุ่งเวียลเวง ของเรา บรรยากาศยามเช้าๆค่ะ แล้วก็จะแพลนให้ดู แสงตะวันยามเช้า เมฆก็จะหนาประมาณนี้ พระอาทิตย์ก็ยังส่องแสงก็จะลอดมาประมาณนี้ เอาบรรยากาศยามเช้าๆมาฝากเพื่อนๆ ถนนหนทางถ้าว่าหน้าฝนตรงนี้คือน้ำจะท่วมจะไม่สามารถขับรถไปมาได้ เพราะว่าทุ่งตรงนี้เวลาน้ำท่วมน้ำหลากน้ำก็จะท่วมหมด แต่ตอนนี้ก็คือ เอ่อน้ำแล้งดินแห้งแล้วก็ พอชาวบ้านเก็บเกี่ยวแล้วก็ก็จะมาเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ มีน้ำบริบูรณ์มีหญ้าเขียวขจี ความสุขของคน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็แค่ขี่มอเตอร์ไซค์มาดูเป็นครั้งคราว เพราะว่า ในสระก็ยังมีน้ำ ตามทุ่งนาก็เขียวขจี วัวควายก็กินได้สบายๆ บรรยากาศยามเช้าในวันนี้ก็ขอจบที่คลิปทุ่งนาที่เขียวขจีก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ